Only coffee.
I don't know. I think it was about 15 for the croissant.
ทุกคนคะ This is now video.
Yeah.
เพื่อนๆคะตอนนี้ having coffee นะคะ ที่ coffee shop นะคะ ให้ coffee กับครัวซองนะคะ 44 หยวนนะคะครัวซองอร่อยอร่อย They warm เห็นเนาะ They warm มันที่ไหน ยังไม่บรรยากาศที่ coffee ค่ะที่ coffee shop ที่สุด hot คุณค่ะ ทุกคนค่ะนี้ก็คือหยวนนะคะ 20 หยวน 1 หยวน 1 หยวน
How many? How much?
1 2 3 4 5 6 26 หยวน มีอีกไหม เดี๋ยวเราจะไปซื้อ coffee ค่ะทุกคน
How much you